ทุเรียนเนื้อกำลังกินด้วยไม่นิ่มไม่แข็งเลย
ลูกค้ารุมเต็มร้านแล้วร้านป๋าอ้วนครับผมสวัสดี เอฟ ซี ทุกคนนะครับ วันนี้บ่าวนิพนธ์พา เอฟ ซี มาอัปเดตครับผมกับร้านทุเรียนร้านป๋าอ้วนนะครับ พิกัดตลาดนัด
นี่อันนี้นี่
อ่า
นั่นแหละนั่นแหละไหนไหนไหนอันเนี้ยในจอดแล้ว
ป ตท. หัวตะเข้ลาดกระบัง
เราไปเลย
แล้วดูใหม่ครับ มีเยอะครับวันนี้ ต้องเอาให้ถูกใจลูกค้าลูกค้าจะได้ประทับใจ
เออ ได้ไหม
นี่
นะเดี๋ยว
วันนี้ราคานี้นะครับเนี่ย ป้ามาแป๊บเดียวใกล้เบิร์ดแล้ว ลูกค้าลุมทุกวันครับ
สามร้อยแปดสิบ
ห้าสี่ศูนย์
นี่บอกแล้วดีเทสอ่ะ <laughs> ป้าอ้วนยิ้มหน่อย อ่าปอกสองคนเลยทีมงานมาครบแล้ว คนลุมแล้วครับทุกคน ร้านป้าอ้วนจะเปิดทุกวันนะครับ ช่วงนี้
สองเท่าคนเลย
อ่าเทส
เราเคยกิน
เออกูยังไงแล้ว
ให้เขาเทสอ่ะ
ไม่ไม่ไม่
คนคนคนละลูกคนละลูก <laughs> คนละลูก คนละลูกคนละลูก
ไม่ใช่จะถามดูนึกว่าแม่ค้าแก่เขาเทสโคตรเจ๋งเลย
อ๋อ อ๋อใช่ใช่ครับแกะแกะให้เขากิน
ใช่แกให้เขากิน เขาฝรั่งเราไม่เขาไม่เอาเยอะไงพี่
ใช่ครับ ถ้าเขากิน
เขากินนิดนึง
คือฝรั่งที่เหนียว
ต้องหาใครได้อะเขาอาจจะไม่ไม่ไม่ค่อยชอบอยากชิม
<laughs> อ่าครับจะชิมก่อน
ชิมอย่างเงี้ย ทั้งหมด มาหมด
สองพันห้า
ฟรีฟรี อะไรกลัวมากซิมเฉยหลายกว่านี้
เดี๋ยวเขาจะไปลงนี่เดี๋ยวเขาจะไปลง
อ๋อ
ฮะ
มึงบ่เชื่อกู
ยูทูบ ว่าร้านเนี้
ใช่
กูก็บอกเขากิน
ยให้ชิมฟรี
ใช่ใช่ครับ
ซื่อๆมึงที่ดอกเขากินกินเกลือ
มากันมาเลย
อ่า
เอ้ยมึงว่าหลายได้เบิดพอดีกูบ่ได้พูดนะ
<laughs>
แต่กูว่าที่ร้อนนี่กินเราไปโคตรหวานเลยมาสีแม่เลย
บ่อ่อนดอกเบาคืออะไร
บ่แม่น
ไม่มีอ่อนไม่มีอ่อน
บอกมวนอยู่ซั่นล่ะ
อันนี้แหละเดี๋ยวก็เอาไว้ขายเผื่อใครเอากินครึ่งลูก
เอามวน
อืมไม่ได้ซีเรียสหรอกผมแจกแต่แพ็คได้
มีมีมีครับ เดี๋ยวใส่แพ็คแพ็คขายเหมือนเดิม
ถ้าผมถ้าผมซีเรียสผมจะให้เขากินทำไมผมจะให้
ต่างชาติพี่
บ้าบึก
ต่างชาติจะมา
เยอะเลยเหรอ
ใช
ครับ
่
ใจดี
เนี่ยโคตรหวานเลยเนี่ย
เนี่ย
วันหนึ่งสองสาม
ครับ
คนอย่างเงี้ยใช่เข้ามาเราก็ให้กินฟรีเขาไม่เอาเยอะ
อืม ปึ๊บ อันนี้กล้องสด
นี่อ้วนไปเท่าไหร่ สองหน่วย
คิวนี้สองลูก
หนึ่งพัน เก้าบาท
หนึ่งพันเก้าบาทโอ้ยเก้าบาทมันจะเอาอีกทุบเลยเธอเอาแบงค์แกหน่อย
เอา ก็
พัน
ก็ให้บวกก็บวกกันพันเก้าบาท
ลุงก็หัว
พันหนึ่งพันหนึ่งครับ
ลุงเอาแค่พันเดียวนะอย่าเกินเก้าบาทเอาเอาเอาลูกทุเรียน
เอออย่าเกินอย่าเกิน
โอนไปเก้าบาทเหลือพัน
ตัวเองก็ใส่อีกบาทหนึ่งเป็นพันสิบบาทลุงขอบาทเดียว
เออ
ตัวเองขอเก้าบาทมันเยอะนะ
เออ
ก็ได้ไงลุงขอเพียงบาทเดียวแล้วกัน
พันเดียวไม่งอแง
เออใส่เป็นพันสิบบาท
เออ
เอาสองหน่วยค่ะหน่วย สามร้อยห้าสิบเก้า
ลูกย่อมย่อมเนี่ยเห็นไหม
เอาไปแล้ว
กรอบนอกนุ่มใน ลูกพอดีอ่ะ
นั่นบ่
<laughs> ครับ
กินไปโลดมันหายากแล้วพี่มันสิเบิดหนาแล้ว
ใกล้จะหมดแล้วนะ
แม่น โอ้มันยาก
พูด โอ้
เนื้องามสับ
ครับ
เรื่องนี้หนึ่ง
หูเรียวๆ
ว่าแกไปแล้วก็ตะกร้าแดงตรงนี้เลย
อืม
แล้วก็เลยยุ่งชิม
แกะแพ็คแกะแพ็ค โอ้
ปืนมีแก้วมังกรจะพี่เด้อ
พรุ่งนี้พรุ่งนี้แก้วมังกรกันไหม
ก่อนเนี่ย
เออ
สามร้อยห้าสิบเก้า
มาดูแม่ค้าปอกให้สวยๆบอกให้ฟรีๆ อื้อหือ
เออนี่ขายเสือแก้วมังกร
อื่นแก้วมังกรอย่างเดียว ทุเรียนบ่มีเลยบ่
นี่
อ๋อมีคือเอา มีแก้วมังกรมาพร้อม
บ้านอยู่
เต็มมาให้เบิดอีกว่า
ยังยัง
มาเรื่อยๆมาสุดนี่ก็มาบ่มไว้บ่มไว้อ๋อ
ผมจะรู้จักผมว่าจะขายอยู่ก่อนคนเริ่มกินหน่อย
แต่ก็ขายเอามาขายเรื่อยๆมาโลดร้านปลาอ้วน
แต่ว่าเอา
เปิดทุกเมื่อ
เสริมกัน
ครับอ่า แต่มังกรมาเสริม ร้านทุเรียนป๋าอ้วนนะครับผมปักหมุดปัก จี พี เอส ได้เลยนะครับ ปักหมุดที่ร้านยากันเองเภสัชได้เลยนะครับ คนหลาย แม่ค้าก็จะแพ็ค ใส่ถุงอย่างดีเลยอ่าบันนี้แกะแพ็คเลยครับ รอบคำรอบ เย็นๆมาแล้วลูกค้าเริ่มมาเยอะแล้ว แตะดูได้เลยครับ
เก้าร้อยยี่สิบ
นี่มาดูเบิ้งลูกยังไง
เลือกเลย
เลือกเลยครับเลือกเลยเลือกได้เลย
มาเดี๋ยวหนูต่อ
เล็งไว้ก่อนเลย อ๋อลูกนี่ ลูกใหญ่ๆก็จะได้ภูใหญ่ๆไปด้วยนะครับ โอ้น่ะ
เขายังแกะไม่ทันเอาจาก
ชิมใช่ไหม <laughs> สวยครับสวยเลย ภูใหญ่
ลูกไหนจ้า
สื่อหิว
กิน <laughs> เอามากินก่อนนะ
นี้ไหม
อ๋อนั่นก็ได้
อ่า
รู้สึก
รู้สึกรู้สึกหิวก่อน
ล่ำเสร็จจะมารถก็ไม่อยากมารถมันติด
<laughs> ครับ
มันเล็มเลยนะเสียดาย
อ่า หวานไหมครับ อร่อยเอ้ยร่วง
มันยิ่งแพง
เออ
เกรงใจนะคะเก็บให้มันกิน
เอาลูกเล็กสองลูกก็ได้พี่ เลือก
เลือกได้เลย
ครับ หยิบไปเลยครับ
หวยก็ยิ่งไม่ถูกเนาะ คนละทิศคนละทางซื้อตัวไปตัว ลูกนี้นะจ๊ะ วางไม่เดี๋ยวไป
หยิบไปเลย
ลูกใหญ่เราคุ้มเลย โดนมือเลย ไหนจ้าลูกไหนจ้า
อืม
เก้าร้อยยี่สิบ
ลูกนี้ก็สวย มาเลยครับ พิกัดนะครับ ร้าน ป๋าอ้วนนะครับผมพิกัด ตลาดนัดปตทหัวตะเข้ลาดกระบังนะครับทุกคนหรือไม่ก็ปักหมุดที่ ร้านยากันเองเภสัชนะครับ ปักหมุดที่นี่ได้เลยนะครับ คือมันเป็นมันเป็นปตทเก่านะครับก็เลยเรียกว่าตลาดนัดปตทหัวตะเข้นะครับ ลาดกระบัง
โอ้ลูกนี้เปลือกบาง
เออครับได้อยู่เผื่อเนื้อเหลืองสวย ลูกค้าเลือกจนเจอ ไม่ต้องห่วงครับ แม่ค้าเจาะเนื้อให้ลูกค้าดูทุกลูกนะครับ ไม่ถูกใจก็ มีลูกใหม่ โอ้นะครับอือหือ
เนื้อโคตรเหลือง
สี่ภู ห้าภู เรียบร้อย
ได้เยอะ ลูกนี้มันเปลือกบาง
<laughs>
เปลือกบางได้เนื้อเยอะมาก
ได้เนื้อเยอะอยู่
สมกับที่หานาน
<laughs> ใช่
คุ้มค่าเลย
ต้องเลือก
เกินคุ้มเลย
ราคาดี
ได้เยอะจริง
อืม
ลองดู
เดี๋ยวให้ ลูกค้าเช็คก่อน
เนื้อเจอลูก
แต่ดูได้เลยปะจิ้มดูเบาๆ
โอ้ย
ถ้าถูกใจค่อยเอา
ว่าไง
เออลองอันนี้
เอากี่ลูก
ลูกนึง
ลูก
ลูกหนึ่งร้อยเก้านะ
เอ๊ะ
ลูกหนึ่งร้อยเก้าสิบโลร้อยเก้าสิบ
ลองชั่งนี่ได้หรอ
ใช่
ลูกนี้ก็สามร้อยนิด
อ่า
เต็มที่ สามร้อยยี่สิบห้าบาท เฮ้ย แต่ที่มัวอยู่สังสรรค์ไปหุ่นที่ที่พัทยาหุ่น
สามร้อยยี่สิบ
กลับแล้วบ่ กลับแล้วบ่ครับ
แต่วันจะพูดว่าบ้านลูกน้องบ่
วันเกิดบ่มื้อเนี่ย เออ happy birthday นะครับ happy birthday เด้อแม่มื้อนี้วันเกิด วันเกิดแม่ค่ะวันเกิดแม่ค่ะ
ว่าที่ไปกินน้ำ
เออเบียร์หิวหิวทุเรียนไปกินกับเบียร์
เงินทางบริษัทในโทษตาม
ว่าเขาตาม หามกันส่งโรงพยาบาลขึ้นมาเนี่ย หยอกเขาห้ามกินด้วยกันนะครับทุเรียน กับเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ ลูกนี้ย่อมย่อม บอก ผู้นี้เนี่ยสองสาม กินคนเดียว กูยาวๆ พูดนะ หาผู้เนี่ยเนี่ยทำไม่ได้ ครับ เอาอีกไหมป๋าป๋าจะได้ร้อยแปดสิบจริงแล้วเนี่ยแกจะเอาอีกลูกนึงเนี่ย
เนี่ยตรงนี้ลูกนี้
นั่นนะเห็นไหม
ร้อยแปดสิบ
อ่า
เดี๋ยวที่จะได้สองลูกชั่งพร้อมกันร้อยแปดสิบอันนั้นคิดร้อยเก้าสิบไปแล้ว
ร้อยแปดสิบแล้ว
จะคิดยังไง
คิดก็คิดไปเลยนี่กันนี่ร้อยยี่ ยี่สิบไปแล้วกัน
ตัดตัดเศษอ่ะ
ตัดเศษออกไป
เอาเอาแต่ดูก่อน
ปูใหญ่ไหมเนี่ย
ใหญ่ใหญ่
เม็ดไม่ใหญ่
เม็ด
เอาเม็ดใหญ่ๆหน่อยเลย
อ้าว
มันก็ลูกใหญ่
เม็ดนะ
<laughs> ไม่ไม่ใช่เนื้อ
เอาเม็ดหรือจะเอาภูใหญ่
เอาภูใหญ่
เออ
เออ
บอกว่าเม็ดใหญ่เลย
ภูใหญ่ไหม
ภูใหญ่ไหม
เออ
เอางี้ เอาไปได้ผู้ใหญ่ๆสวยๆเอา
โอ้ เห็นไหม
อันนี้ไปก่อน อันนี้ฮะให้แกร้อยแปดสิบลูกนี้
ร้อยแปดสิบ
ไปบวกกัน
สามร้อยเก้าสิบห้า สามร้อยกับสามร้อยยี่สิบ
สามร้อยถ้วน
สามเก้าห้า
สามเก้าห้า
กับ
สาม
ถ้วน
สามร้อยยี่สิบ
สามร้อยถ้วนเนี่ยจะลดไปเก้าสิบห้าเลยไง
ไม่ใช่ลูกแรกอ่ะสามร้อยยี่สิบ
หก เออ
เออลูกที่สอง
ลูกนี้สามร้อยเก้าสิบห้า
ร้อยแปดสิบเป้า
อันนี้ลูกนี้ร้อยแปดสิบลูกก่อนร้อยเก้าให้ลุงเขาน่ะ
เออโอเค สามร้อยเก้าสิบห้ากับสามร้อย
เป็นหกร้อยเก้าห้า ถ้าลด ลดให้ปัดเศษให้อีก
หกร้อยเก้าสิบห้าบาท
อ่า
หกร้อยเก้าสิบ
หกร้อยเก้าสิบให้อีก ใช่ลบลบยี่สิบแล้วก็มาลดอันนี้อีกใช่ เพราะว่าป๋าอ้วนจัดโปรโมชั่นครับ ถ้าเอาสองลูก
ว่าไงจ้าคนสวย
ได้แล้วจ้ะ
เหลือ
แยกแยกแยก
เอาแยกกล่องแยก
ครับ
กินเนื้อไหนจ้าคนสวย
ถ้าเอาถ้าเอาสองลูกขึ้นไปนะครับเหลือร้อยเก้าเหลือร้อยแปดสิบ
หกร้อยเก้าสิบห้าหกร้อยเก้าสิบ
ครับ
ทอนสิบบาท
สิบบาท
ขอสิบบาท
ป้าสิบบาทป้า ฝั่งนู้นสิบบาท อ่า
งาม
แน่นเนื้อเนียนเลย
เนื้อมันได้ทุเรียนเนื้อวันนี้เนื้อได้เนื้อแล้วพอดีกินเลยแบบอร่อยเลยล่ะ
ครับ พอดีเลย ช่วงไอ้
พูดนะ
ครับโอ้ มาเลยมาเลย พิกัดร้านตาอ้วนนะครับร้านป๋าอ้วน ตลาดนัดปตทหัวตะเข้ลาดกระบัง
สี่ร้อยสี่สิบแปดบาท
หรือไม่ก็ปักหมุดที่ ร้านยากันเองเภสัชได้เลย ร้านแกก็จะอยู่ติดกับร้านยาเลย
เนื้อเนื้ออะไรขึ้นมา
อืม
ฮะ
เนื้องามขึ้นมา
ลูกเล็กๆอ่าลูกเล็กๆเนี่ยเนียนครับ
เนื้องามมายังพ่อ เนื้อเนี้ย
เนื้อเนี่ยเนี่ย
เนื้อเนียนเนื้อเนียน
ยังนี่แกแพ็คข้างไว้
แมนแมน
กินข้าวกินเนื้อแล้วมันคาวปากนี่เหรอ
ต้อง ของหวานตัวพายครับ
โอ้นี่ก็หวานเกิน
ดู
เนี่ยเม็ดไม่มีเลย
อีหลายยืนมอง อีหลายยืนมองอยู่
อืม อ่า
มันหวานพวด
มันหวานพ้น
กินอ่ะ
กินอ้างลูกค้าเนาะ
หวานก็หวานพวด
หวานขึ้นเด้อ
เออมันประมาณมันมันเนื้อสุกก็มันหวาน
มันสุก
ต้องไปกวน
โอ้นะ ผู้เอกผู้
สัมผัสได้เลยจ้ะพี่
แต่
เออกี่ห้ากี่หวาน
มันสุก
ว่ามันหวานเกินผลมันนิ่มแล้วมันหวานเกินหวาน
เนื้อสุกเนื้อสุก
มาเพิ่นบ่
แห้งเลย
แล้วเพิ่นบ่มากินเรียนพร้อมนี่มันถือหวานกับ
ครับ
สี่ร้อยสี่สิบแปด คุณนั้นเหนื่อยไหม
อืม
เงินคิดเป็นหน่วย
เอาเป็นแพ็คก็มีนะครับ เป็นแพ็ค สวยครับขอบคุณครับ
นี่เหนียวงาม เอาสี่ร้อย
อ่า เรียบร้อยครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะครับ เอฟ ซี ทุกคน เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับผม สวัสดีครับ